เอาละครับผม สวัสดีครับพบกับช่อง Model Shop All cartoon กันอีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายกันไปเป็นสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้ก็ลังใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มารับชมกันเลยครับ วันนี้ข้างในเป็นอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่กด ติดตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับโอเค เข้าเรื่องเลย ปึ้ง เป็นลังโชโดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเปิดมาบล็อกแรกเลยนะครับบล็อกดำนะครับ เป็นงานหัวมดเลยนะฮะมาดูกันข้างในเป็นอะไรเอ่ย ทำไมแกะยากจังเลย ไม่เป็นไรทางนี้เราจะใช้ตัวช่วยไปเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับทางเพจก็จะอัปเดตของอะไรตลอดนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดอะไรนะ ก็หลักๆให้มาติดตามได้ที่เพจก่อนละกันเนาะเดี๋ยวถ้าสะดวกเวลาแล้วก็จะ ไปไลฟ์สดนะครับ โอเค เปิดมาเป็นบัตรสต็อกนะครับ เป็นลิวคีแบงค์นะครับเป็นโชโดมือ2นั่นเองนะฮะ ก็จะมีนี่ของครบเลย มี part เสริมมีอะไรซีโรนงซีโรนอสแดงเขียว แล้วก็มีตัวกราไฟนะครับ เป็นในพีบันไดนะครับ ในซีรีส์ X นะฮะ เพื่อนๆก็ลองไปดูได้ นี่ครับ นี่มีมือเปลี่ยน part ต่างๆโอเค สบายละ Black นะครับผม แล้วก็ Black RX นั่นเอง ทั้งมาทั้ง2ตัวเลย ถ้ามาแบบนี้แสดงว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์มาแน่ๆใครสายมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เปิดมาไปโอ้โห กิกกี้ทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห นี่มากิกกี้นะ triple กิกกี้นะ triple กิกกี้ละ โอเค มีอะไรต่อไป โอ้โห นี่ก็กิกกี้อีกแล้ว ใครอยากจะทำสายกิกกี้อยากทำไปกองทัพ เชิญเลยครับ มาแล้วครับ โชโดเป็นดีเคท อาร์เมอร์ริวคิเซอร์ไวนะต่อมาก็เป็น Another Zero One กิกกี้อีกแล้ว โอเค มีคิกฮอปเปอร์ครับ โอเค ยังมีคิกฮอปเปอร์มา ถือว่ายังดี เดลต้าก็มา นี่โห กิกกี้โหลดมาอีกแล้ว ทำไมหลังนี้กิกกี้มันเยอะจังเนี่ย ใครทำกองทัพมาเลยนะ บอกได้คำเดียวนะทำเป็นยกโหลได้เลยเนี่ย เนี่ยดูเมื่อกี้ triple นี่ double อีก คิดดูมาเยอะแค่ไหน นี่แค่กิกกี้อย่างเดียวนะเนี่ย ใครรู้ชื่ออย่าลืมเม้นกันมานะ นี่ครับบอทเทิลโอเคบอทเทิลจะเป็นตัวนกเหล็กปืนกลต่อมาเป็นคาริสนะครับ เป็นมือหนึ่งเลย โอเค ต่อมาเป็นอะไรต่อคาริสแล้ว โอ้ มีมังกรดำมามีคาริสนี่มีราคาเยน 8,000 เยนนะฮะ ตีเป็น rate ไทยตอนนี้ก็ประมาณ300ได้นะฮะ มือหนึ่งนะฮะ ซีโรนอสโอเค เป็นมือหนึ่งนะ เมื่อกี้เราเห็นมือสองไปละเมื่อกี้ก็เป็นมือหนึ่ง ต่อมาจะเป็นในส่วนโอ้โห ฮิวมาเกียโดโดกิกกี้ก็กิกกี้อยู่ดีเนี่ยแหละ โอเค มีพวกกรีดมานะฮะ มีพวกกรีดมานี่เศษกล่องก็มี เซเบอร์พาร์ทกับกาเลนโอเค พาร์ท01กับกาเลนวันนี้มาแล้วเว้ย ต้องแบบนี้สิ รอคอยกันมาตั้งหลายนานละ ไนครับผมกับ ไก หรือไลอานะปากกาเบนนะใครจำได้ลองเม้นมาดูโอเคเมซึโบจินไลไม่ใช่อิคาซุชิครับผม ต่อมาเป็นหัวหน้าช็อกเกอร์อะไรก็ว่าไปกิกกี้อีกแล้ว โหมาบ่อยจังวะเนี่ย โอ้โหของมาเรื่อยๆครับรีไวท์ก็มานี้อะไรนะชื่ออะไรนะลืมละไม่ได้ดูนานแล้วลืม โอเคต่อมาไปเลยต่อ โซโลมอนตัวเด็ดตัวเด็ดตัวเด็ด เห็นคนตามหากันเต็มเลยพอของมาแล้วเงียบกริบเป็นแถบ อีกฮิวมาเกียอีกฮิวมาเกียอีกแล้วโดโดอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหของแต่ละชิ้นโอ้โหเซเบอร์ยังดีมีเซเบอร์มา มีมาบ้างครับเป็นน่าจะเป็นร่างหลักน่าจะเป็นคิมสันเซเบอร์เอ้ยคอสน่าจะเป็นเอ็กคอสเซเบอร์ เห็นเพื่อนๆแบบถามหากันเต็มเลยแต่ว่ามีแต่ละรอบจะเป็นพวกคิมสันดากอนบ้างคิมสันเซเบอร์นี่ฮิวมาเกียโอ้ยรอบนี้ฮิวมาเกียมาเยอะจังเนี่ย ใครอยากทำกองทัพหรือยังไม่มีมาจัดซื้อจัดหาได้นะเนี่ยโหมาเต็มเลยปะเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีก โอเคมา โหเยอะไหมเยอะไหมเพื่อนๆเยอะปะ เนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเต็มลัง มังกรริวงาครับครบเลย นี่ V แล้วก็ VI นะฮะคือ5กับ6นั่นเองกล่องเบอร์5กล่องเบอร์6ไซส์ A ไซส์ B นี่ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ ครบตัวเลยไปยืนเนียนได้สำหรับใครที่มีริวงะแล้วจะเป็นโชโดหรือโชโดก็ดีแต่ยังไม่มีน้องมังกือมังกรนะฮะเอาน้องไปวางได้เลย มาแยะน้องโดโดมาแยะ เอ้ยมาบ่อยจัง มาบ่อยเกินมาบ่อยเกิน โอเคต่อมาเป็นอะไรต่อ โอ้โห Another Decade ก็มี โดโดอีกแล้ว โอ้โหพี่แกก็มาเยอะมากปลาเป็นโหลได้แล้วมั้ง จริง เนี่ยใครแบบเนี่ยอยากทำฉากแอคชั่นแบบในซีรีส์ที่แบบมีกิ๊กกี้เยอะๆเนี่ยตามสบาย โอเค ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของพวก ตัวลงตัวร้ายอะไรมากมายละ อันเฟนอกมาเฟนอกมาละ โอเคมีอะไรต่อ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ชมกันไปยาวๆเลยแล้วกัน มาดูกันมีอะไรบ้างไปดู โอเคครับเพื่อนๆก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับนี่ในลังยังมีอีกเยอะเลยอย่างนั้นก็อย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันครับผม